ไต้เกี้ยวนะครับสังเกตนะครับนี่ส่งศัตรูไปแล้วนะฮะอย่างด่านอย่างนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาไต้เกี้ยวเข้ามาการสู้แบบนี้ตันฮกจะค่อนข้างได้เปรียบอย่างชั้นนี้นะครับเขามีตัวถึกสองตัวแต่เอาแบบสู้ง่ายๆหน่อยนะครับแน่นอนผมเปลี่ยนเป็นไต้เกี้ยวนะครับเข้ามาปั๊บเข้ามาอืม ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Samkok Reborn 3D กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการไต่หอคอยปีศาจให้ถึงชั้น สี่ร้อย เพื่อเอาไว้หาเศษชิ้นส่วนอุปกรณ์สีแดงแบบนี้นะครับคือถ้าเราลุยหอถึงชั้น สี่ร้อย แล้วนะครับพวกเศษชิ้นส่วนของสีแดงเราสามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสร้อยสร้อยสีแดงมีดียังไงมีดีตรงนี้ครับพรสวรรค์หนึ่งบวกอัตราคิ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าแต่เดิมถ้าเราใส่ของสีส้มอ่ามีกรอบใช่ไหม critical เนี่ยจะบวกแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สีแดงเนี่ยบวกถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนพลังโจมตีก็จะเยอะมากกว่านะครับแต่การอาจจะยากกว่าหน่อยนึงนะลักกิเลนนี่ก็จะบวกบล็อกนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของแดงเนี่ยก็จะมีอยู่สองเซตนะครับมีเซตสายแท้งกับเซตสาย damage แต่อุปกรณ์สีแดงนะครับก็จะใช้เศษชิ้นส่วนในการรวมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะหกสิบชิปเลยนะครับแต่ถ้าได้มาในช่วงแรกๆก็ถือว่าคุ้มนะ <laughs> เพราะว่าบวกพลังให้เยอะถ้าใครเล่นเป็นก๊กๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องซีในเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าใครเล่นทีมผสมแบบผมนะฮะอันนี้พลังจะช้าสามารถเอาแนวทางนี้ไปใช้ได้งั้นก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่ใช้บ่อยๆกันก่อนดีกว่านะครับตัวแรกที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะฮะตัวแรกก็จะเป็นโฮโต sup เกรดสิบหกของฮั่นผมว่าสี่ดาวนะครับ skill ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะสามารถคืนชีพสมาชิกปาร์ตี้ได้นะครับสำคัญก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าการที่เราไต่หอปีศาจเราก็ต้องสู้ศัตรูที่มีระดับพลังเนี่ยมากกว่าเราการที่เราโดนโจมตีหรือใช้ skill ครั้งหรือสองครั้งนะครับตัวละครก็อาจจะตายได้ท่าไม้ตายของโฮโตนะครับก็เลยเป็น key หลักสำคัญไม่ถึงสี่ดาวก็อาจจะยากนะครับเล่นลำบากเลยแหละตัวละครถัดมาอีกนะครับตัวที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือไต้เกี้ยวสำหรับไต้เกี้ยวเนี่ยอ่าไม่จำเป็นต้องหกดาวหรือสี่ดาวก็ได้นะครับจะมีกี่ดาวก็สามารถเอามาใช้ได้อยู่เพราะว่าหลักๆของไต้เกี้ยวเราจะเอามาใช้ skill นี้ครับพายุหมุนผลของ skill นี้จะทำให้ศัตรูส่งไปแถวหลังได้เอาไว้ปราบตัวละครพวกสายแท้งสายถึกนะฮะเพราะส่วนใหญ่การไต่หอหลังๆนะที่เราจะเจอบ่อยๆเลยนะครับก็จะเป็นพวกเกาทู่เตียนอุ้ยเตียวฮุยกวนอูการสู้ตัวละครพวกนี้จะลำบากมากการมีไต้เกี้ยวก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับอีกตัวละครหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือตันฮกตันฮกหลักๆเอามาแก้ทางกำเหลงเพราะเวลาเราเจอกำเหลงในการไต่หอเขาจะขี่สมอมาใช่ไหมแล้วก็ดึงเราเลยอันนั้นเราจะตายแน่นอนนะครับหนึ่งตัวแต่ตันฮกเนี่ยสามารถยื้อชีวิตเพื่อนๆได้นะครับอ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเตียวเซียนเตียวเซียนเนี่ยถือว่าเป็นตัวป่วนชั้นดีเลยนะในกรณีที่เรา damage ไม่พอเวลาเตียวเซียนใช้ท่าไม้ตายนะครับจะควบคุมเป้าหมายใช่ไหมแล้วเขาก็จะตีกันเองเอาไว้ขัด skill ได้ด้วยนะส่วนตัวละครที่เหลือก็จะเป็นตัวแท้งกับตัวละครทำ damage ทั่วไปนะครับตัวแท้งผมก็จะใช้ต่างโต๊ะเพราะว่าต่างโต๊ะเนี่ยค่อนข้างถึกและตายยากและมี skill ขัดเยอะรวมถึงเขาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยสามารถฟื้นฟู เอส พี ของตัวเองได้ด้วยตัวละครทำ damage ตัวแรกผมก็ใช้เกียงอุ้ยเกียงอุ้ยเนี่ยสามารถทำ damage นะครับได้ทั้ง P Attack และก็ M Damage เขาทำ damage ได้สองค่าอันนี้จะได้เปรียบศัตรูมากเหมาะในการเคลียร์หอได้ดีเกียงอุ้ยถ้าใครยังไม่มีดาวเยอะนะครับสักสามดาวผมว่าก็น่าจะไต่หอถึงชั้นสี่ร้อยไหวแล้วนะแต่ถ้าใครมีหกดาวนะครับผมว่าน่าจะสบายเลยแหละอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นไทซูจู้ไทซูจู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้เป็นสลับหรืออาจจะ เอาไว้ขัดศัตรูบางช็อตบางด่าน แต่ถ้าใครมีของ damage ให้เขาด้วยก็จะดีมาก โดยพื้นฐานตัวละครของผมนะครับในการอัปเกรดตัวเอกเนี่ยจะบวกเจ็ดไทสุจู้นะครับจะบวกหกบวกหกบวกเจ็ดนี่ยังไงเนี่ยครับพรสวรรค์นะครับตรงนี้อ่าแล้วก็เกียงอุ้ยนะครับบวกเจ็ดต่างโต๊ะบวกหกนะครับโฮโตบวกสี่นะครับซุนกวนบวกสี่ซึ่งหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับตัวละครที่ผมใช้ในการไต่หอคอยปีศาจจนมาถึงชั้น สี่ร้อย ได้ ต่อมาก็มาดูแนวทางวิธีการต่อสู้ไต่หอนะครับในแต่ละชั้น ชั้นเก่าๆเนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ <laughs> งั้นมาดูชั้น สี่ร้อยหนึ่ง ละกันนะครับ อย่างชั้นนี้นะครับเขาก็จะมีตัวแทงสองตัวใช่ไหมฉะนั้นทีมแบบนี้เอาจริงๆถ้า damage เหลือพลังเหลือนะครับสู้ไหว แต่ถ้าจะเล่นง่ายๆเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนเอาซุนกวนออกนะครับ เป็นตัวละครนี่ครับผมไต้เกี้ยว อย่างที่เกิดว่าไต้เกี้ยวเนี่ยสามารถส่งศัตรูไปแนวหลังได้ใช่ไหมก็จะช่วยยื้อศัตรูได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ด่านนี้เรายังจะเอาไทสุจู้ไว้ก่อน เพราะว่า sup ตัวหลังของเขาเนี่ยจะเป็นฐานธรรมดา แต่ถ้าเป็นฐานสายแข็งหรือสาย damage นะครับ อย่างพวกนักเวทอันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนไทสุจู้ออก เอาเป็นตัวละครเตียวเซียนเข้ามา อันนี้จะขัดจังหวะศัตรูได้ดีมากกว่านะครับ อ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มาลองดูนะครับ ไต้เกี้ยวนะครับ สังเกตนะครับนี่ส่งศัตรูไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างปวดนะครับ แล้วก็เตียวหุยปวดด้วย ขัดศัตรูไปครับ แบบนี้ผมไม่ค่อยได้กดเองนะ ผมจะเน้น auto อย่างเดียวนะครับ กดเองปวดหัว <laughs> ยกศัตรูนะครับ ตีศัตรู ตีไปเรื่อยๆ อืม เราแทบไม่เสียเลือดนะครับ ถึงเราตายเนี่ยเราก็มีโฮโตนะครับ คอยชุบได้อยู่ อันนี้ผมพลังเยอะขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะครับ ตอนที่ผมผ่านเนี่ยก็อยู่ประมาณหกล้านหน่อยๆนะหกล้านเจ็ดมั้ง น่าจะราวๆนั้นหรือหกล้านสี่ ถ้าใครดูประวัติได้นะครับ ก็จะเห็นพลังตอนผ่านอยู่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ หอคอยชั้น สี่ร้อยสอง อย่างด่านอย่างนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาไส้เกี้ยวเข้ามา เราเอาเป็นตัวละครที่ล้วงหลังศัตรูก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็เปลี่ยนไต้เกี้ยวออก ซึ่งเขามีห้องตรงนะครับ ผมก็จะใส่ตันฮกเข้าไป นะครับ พลังลดลงไปหน่อยนึง ไม่หน่อยลดไปเยอะเลย แล้วก็เอาตันฮกนะครับไว้หลัง นะครับ ตัวละครก็ไว้นงไว้หน้า แล้วแต่จัดนะ อย่างอันนี้เขาก็มีตัวละครลดโกรธ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ห้องตรงนี่ ถ้าไม่มีตัวขัดนิดนึงนี่เราก็แย่เหมือนกันนะฮะ ไม่แน่อาจจะต้องหาตัวดึง มานิดนึง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขายิงถ้าไม่ตายแล้วเดี๋ยวเราจะตาย หอกทิ่มเข้าไปครับ ดึงศัตรูมาขัดศัตรู ชึบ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  ทำให้ศัตรูติดมือนะฮะ การสู้แบบนี้ตันฮกจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ตัวละครแนวหลังที่มันมีแบบ skill แรงๆ ตันฮกขัดได้ดีมากนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นชั้น สี่ร้อยสาม ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยเดินได้ใกล้ขึ้น ก็ตัวแทงนะครับ ขยับมาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอานะฮะเกียงอุ้ย เอามาดึงตัวหลังใช่ไหม ก็สลับมานิดนึงนะครับ ตันฮกก็ขยับมานิดนึง จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ชืบ ดึงดึงดูดดูด กระตุกกระตุกปั๊บปั๊บปั๊บ แทงเข้าไป อย่าให้ศัตรูได้ใช้ skill นะฮะ ถ้าใช้ skill นี่งานจะมา เน้นการขัดเข้าไว้อะถ้าเราสู้ไม่ไหว ที่เหลือก็แค่ปรับตัวละครเอานะฮะ ปั๊บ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  ตัวซับก็เจ๋งมาก มีโล่นะ <laughs> พลังเยอะ เราก็ตีช้าไง ทำ damage มันจะค่อยๆไหล เหมือนจะเอาไม่ลงนะฮะ แต่น่าจะทันอยู่นะ นิดนึง ปั๊บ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  วงเวททำลาย เรียบร้อยครับผม ชั้นนั้นมานะครับ ชั้น สี่ร้อยสี่ อย่างชั้นนี้นะครับ อ่าเขามีตัวถึกสองตัว มีตัวล้วงหลัง ถ้าเอาแบบสู้ง่ายๆหน่อยนะครับ แน่นอนเราก็ต้องเปลี่ยนไอ้สุจูออก ก็เอาเป็น damage ตัวเดียวนะ ผมเปลี่ยนเป็นไต้เกี้ยวนะครับ เข้ามา ปั๊บ เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวเราจะขยับตัวละครแท้งนะครับ ต่างโต๊ะเนี่ยมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ดึงศัตรูมา ส่งสังโต๊ะไป รวบตัวหลังนะครับ พยายามเคลียร์ตัวหลัง เน้นหลักๆที่ตัวหลัง แล้วก็ไต้เกี้ยว อ้าว <laughs> ไปลง skill ตัวนั้นอีก อย่างนี้ต้องปรับตำแหน่งของตัวละครนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีเกียงอุ้ยดาวเยอะๆหน่อยเนี่ย ถ้าไม่ตายเลเวลสูง เขาก็จะมีรัศมี skill ที่กว้างใช่ไหม มันก็จะสู้ง่ายๆมากขึ้นนะครับ ไต้เกี้ยว ไม่ลงตรงนี้ละครับ แย่เลยครับ ผมว่าถ้าเขาปล่อย skill ถ้าไม่ตายได้น่าจะเรียบ แล้วจะมีเกียงอุ้ยค่อนข้างใกล้นะฮะ อืม เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น ดูด ดูดรวบมึน ดูดรวบมึน การสู้แบบนี้เราต้องโดน damage ให้น้อยที่สุด และขาดศัตรูให้บ่อยที่สุด <laughs> วิธีการสู้ครับผม ศัตรูเหลือสองตัวนะครับ แต่ยังถึก ได้เรื่องไหม โอเคนะครับเหลือตัวเดียวละ ปับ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  ครับผมผ่านละชั้นสี่ร้อยห้าเดี๋ยวผมจัดทีมเป็นแบบนี้ดูแล้วกันนะครับ ลองเช็คก่อนนะฮะ อ่าดึงมา ให้อยู่เป็นวงกลม ขัดศัตรูปาหอกนะครับ เหลือห้องตรง อ่าได้ดึงนะครับรอบหนึ่ง เป็นกลมๆอย่างนี้ดีมากช็อตด้วย Berserk เสี่ยวเกี้ยวเอ้ยไตเกี้ยว ไตเกี้ยวส่งศัตรูไป ยื้อเวลานิดนึงโอเคเวลาหมดแล้วนะ Berserk อ่ะช่วงอันตรายที่สุดแล้ว เดินใหม่เดินใหม่ แย่แล้วสิ โดนโจมตีอย่างแรง ที่เหลือก็ damage ฮะ ว่าจะพอไม่พอ โอเคเรียบร้อยนะครับพออยู่ นี่ฮะสี่ร้อยห้าแนวทางการผ่านสำหรับทีมผสมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ตัวละครสลับใช้ไม่กี่ตัวมันขึ้นอยู่กับว่านะครับด่านนั้นเราเจอตัวละครแบบไหนถ้าเจอแท้งนะฮะใส่ไล่เกี้ยวไปเลยส่งศัตรูไปหลังเลยครับ <laughs> ถ้าเจอสายเวทเยอะอ่าเราก็ใส่ตันฮกเข้ามาฉะนั้นใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึงซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบยังไงนะครับก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมยังไง part นี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเกม Samkok Reborn ทรี ดี ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ให้ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ